ค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของ Kru Jai ทุกๆคนนะจ๊ะ อัน วันนี้ Kru Jai ก็จะมาเว้าต่อนะจ๊ะว่าอัน ที่ Kru Jai ลาออกอะเหตุหลักๆก็คือหนึ่งก็คือลูกเรียนจบแล้วสุขภาพก็บ่ค่อยดีนะจ๊ะ อ่าล่าสุดครั้งสุดท้ายเลยที่ ที่ Kru Jai ป่วยจ้ะป่วยป่วยหลายป่วยแรงจ้ะป่วยแรงเข้าโรงบาลสองรอบติดติดกันนะจ๊ะรอบแรกโชคดีลูกอยู่นำ อ่าลูกก็ส่งโรงบาล ว่ารอบที่สองนี่อั่น <coughs> รอบที่สองนี่ก็เป็นหลายจ้ะลุกบ่ได้เลยจ้ะ เมาหัว เมาหัวแล้วก็บ้านหมุน กินข้าวบ่ได้เลยนะจ๊ะกินหยังบ่ได้แต่อยากกินน่ะจ้ะ <laughs> อยากกินอยู่แต่ว่ามัน มันเมาหัวน่ะจ้ะมันเมาหัว รอบสองนี่ อ่าบ่ไหวจ้ะบ่ไหวก็ก็ไปโรงบาลคือเก่าล่ะแต่ว่าไปบ่ได้บัดนี้ลูกก็บ่อยู่นำอยู่คนเดียว ก็โทรศัพท์หาน้องน้องที่เป็นครูนำกันนั่นล่ะจ้ะ ก็โทรหาเพิ่น อ่าว่าว่าพี่ใจบ่ไหวแล้วมามาเอามามารับพี่ใจ <laughs> มารับพี่ใจไปส่งโรงบาลแหน่จั่งซี้นะจ้ะ อั่นแล้วก็น้องเพิ่นก็ประชุมอยู่นะจ้ะประชุมอยู่น้องเพิ่นก็ว่า ไปกบไปได้เดี๋ยวนี้เลยพี่ใจเพิ่นก็ฟ้าวมารับไปส่งโรงบาลนะจ้ะ แล้วก็พอไปส่งโรงบาลก็คือเปิดประตูรถนี่ก็คือเซเลยนะจ้ะ น้องเพิ่นก็ตกใจน้องเพิ่นเป็นคนขี้ย้านอยู่แล้วนะจ้ะ น้องเพิ่นก็ตกใจก็เลยบอกน้องว่าอั่น อั่นบ่บ่ต้องย้านดอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ พี่พี่ใจยังไม่ตายหรอกเพราะพี่ใจหิวข้าวอยู่ <laughs> ก็บอกน้องเพิ่นว่าจั่งซี้นะจ๊ะพอมาฮอดบ้านน้องเพิ่นก็ว่าอั่น ก็ฉีดยานะจ๊ะ มาถึงบ้าน น้องก็บอกว่าจะให้อยู่เป็นเพื่อนบ่ เพราะเราอยู่คนเดียวนะจ๊ะ อั่นก็เลยบ่ให้น้องอยู่นะจ๊ะก็เกรงใจน้องเนาะก็ให้น้องกลับบ้านบ้านก็ไกลกันอยู่พอสมควรอยู่จ้ะ บัดนี้อั่น <coughs> หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็เลยก็ตัดสินใจหลายหลายเหตุผลน่ะนะจ๊ะเหตุผลนั้นเหตุผลนี้ แล้วก็ ถามว่าในเมื่อตัดสินใจแล้วมันก็ต้อง จั่งใดล่ะ เราก็ต้องถิ้มบางอย่างนะจ๊ะเราก็ต้องถิ้มบางอย่างเพื่อจะเพื่อจะเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะ แต่ว่ามันก็มันก็ยากอยู่จ้ะมันก็ยากอยู่ มันก็ลำบากเนาะเพราะว่าเรารักเราเกิดเป็นคนเนาะ เรารักลูกเรารักบ้านรักเรือนรักซานเรา แล้วก็ ก่อนที่ Kru Jai จะมาน่ะจ้ะ Kru Jai ก็ ก็รัก รักคนคนหนึ่งน่ะจ้ะ รักหลาย รักมาก แต่ว่ามัน มันบ่ถูกที่ถูกทางจ้ะ มัน มันอยู่ผิดที่ผิดทาง มันอยู่ผิดที่ผิดทางในบางเรื่องน่ะจ้ะ มันก็ ถามว่าเรา เราจากทั้งทั้งที่ยังรักอะ มัน มัน มันทรมานน่ะจ้ะ มันทรมาน สารพัดที่จะห่วงน่ะจ้ะ ห่วงลูก ห่วงบ้าน ห่วงสารพัดน่ะจ้ะ ถามว่าตัวเองห่วงบ่ ก็ตัวเองก็ห่วงใน ในส่วนที่ว่าเราบ่แข็งแรงจ้ะ เรามีโรคประจำตัวแล้วก็ถ้าเราเครียด มื้อนั้นก็เครียด มื้อนี้ก็เครียด มันก็เป็นการว่าเครียดสะสม มันก็สิบ่ดีต่อสุขภาพเรานำ ก็เลยคิดว่า เออ อ่า เงินเดือนในส่วนที่มันเสียไป ถ้าเรามาแล้วเรามาได้เฮ็ดงานก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็ถึงบ่ บ่ถึงกับว่าเป็นงานหนักอะจ้ะ มันก็ มันก็สิได้ในส่วนที่เราขาดไปของ ของเงินเดือนที่เรา เรามีในเมืองไทย ดีบ่ดีก็จะได้เยอะมากกว่าเงินเดือนที่เรามีในเมืองไทยอีกน่ะจ้ะ ก็ ก็เลยตัดสินใจมา พอตัดสินใจมาแล้ว อ่า <coughs> มันเฮ็ดงานบ่ได้ เฮ็ดงานบ่ได้ในประมาณปีหนึ่งล่ะจ้ะ ปีหนึ่ง ปีกว่ากว่าพู้นล่ะ ที่ Kru Jai จะต้อง ต้อง ต้องพึ่งพาอาศัยลุงน่ะจ้ะ ก็คือต้องพึ่งพาอาศัยเขาทุกอย่างนะจ้ะ เพราะว่า Kru Jai บ่ บ่เอาเงินที่เมืองไทยมาใช้เลยจ้ะ บ่ บ่ใช้เลย ก็คือบ่เอามาเลยจ้ะ ใน ในมื้อแรกที่ ที่ Kru Jai มา ตอนแรกจะไปแลกเงิน Kru Jai ก็บอกว่าบ่แลกดอก <laughs> เว้ากับน้องจ๋า เว้ากับน้องจ๋าว่าบ่แลกดอก น้องจ๋าก็ว่าแม่ ก็แลกไปมั่งดิแม่จะไปแต่ตัวได้ยังไง เว้าก็สิไห้เนาะ บัดนี้ ไห้อีหลีเดะบัดนี้ ก็ ก็เลย ก็เลยแลกมานิดหนึ่งอะจ้ะ ก็บ่ได้แลกมาหลาย <coughs> ก็ปรากฏว่าพอมาถึงก็บ่ได้ใช้เลยจ้ะ บ่ได้ใช้หยัง บ่ได้จ่ายอิหยังจักบาทเลยจ้ะ <laughs> บ่ได้จ่ายหยังจักบาทจักเหรียญเลยจ้ะ พอมาถึง มาถึงเพิ่น เพิ่นก็ดีอยู่จ้ะ ลุงเพิ่นก็เอาเงินเข้าให้ เอาเงิน เอาเงินเข้าให้หมื่นหนึ่ง หมื่นดอลน่ะจ้ะ เงินเข้าให้หมื่นหนึ่งแล้วเพิ่นก็บอกว่าอยากใช้หยังก็ใช้ แต่ว่ามัน ด้วยความที่เรา เราเคยอิสระ Kru Jai นี่เป็นคนที่แบบมีความอิสระ อิสระทุกอย่างจ้ะ <laughs> อิสระในการเฮ็ดหยัง คิดหยัง มีความอิสระในตัวเองสูงอะจ้ะ คิดหยัง อยากเฮ็ดหยัง ก็จะประมาณว่าเอาแต่ใจเจ้าของ ตามใจเจ้าของมากมาก เป็นคนที่ เป็นคนที่ถือว่า เออ ฉันป่วย ฉันอยากเฮ็ดหยังฉันก็เฮ็ด ฉัน ฉันมีความสุขเฮ็ดหยังฉันก็เฮ็ด อิหยังซี้ สิ สิบ่ค่อย บ่ บ่ค่อยคิดอิหยังหลายจั่งซี้นะ ก็คือ เพราะว่าเราป่วยแต่น้อย ป่วยแต่น้อยแล้วก็คิดว่าชีวิตที่เหลือก็คือกำไรแล้ว เราเฮ็ดเราบ่เดือดร้อนไผก็พออิหยังซี้นะ มันก็ มันก็นำพา ชักนำชีวิตเราไปในจุดจุดหนึ่งน่ะจ้ะ จุดจุดหนึ่งที่มันผิดที่ผิดทางเนาะ นั่นแหละ ก็หนักอยู่จ้ะ หนักอยู่เพราะว่ารักหลาย แล้วก็พอมา มา <coughs> มาเราบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง แรกแรกบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเลยจ้ะ ก็บ้านก็บ่ได้เชิงว่าหลังใหญ่ บ้านก็บ้านมีหนึ่ง สอง สาม บ้านมีสามห้องนอน ก็หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องนั่งเล่น แล้วก็มีหม้องนี้น่ะจ้ะ ที่เพิ่นต่อออกมาแบบต่อยื่นเข้าไปในสวนน่ะจ้ะ แล้ว Kru Jai ก็ชอบนั่งหม้องนี้ Kru Jai ก็สิมานั่งหม้องนี้ยามมื้อเช้า บางทีก็นั่งหมดมื้อน่ะจ้ะ ก็คือคิดนั่นคิดนี่ไปน่ะจ้ะ ก็นั่งอยู่นี่บัดนี้ พอดีลุงเพิ่นก็ เรามาใหม่ได้สองสามมื้อนี่ล่ะจ้ะ ลุงเพิ่นก็บ่พอใจ เพิ่นก็โกรธว่าเราเล่นแต่โทรศัพท์เราหยัง เพิ่นก็จ่มนั่นแหละ จ่มแล้วก็ Kru Jai ก็เครียด <laughs> เพราะเราเอาแต่ใจเจ้าของอยู่แล้วเนาะ เราบ่ได้คิดว่าเราผิดนะจ้ะ ก็ ก็เครียดก็บ่ปากบ่เว้า บ่ปากบ่เว้าก็ไปนั่งอยู่ในสวนจ้ะ นั่งอยู่ในสวน ก็สุดท้ายก็ ก็ได้คุยกันน่ะจ้ะ ก็คุยกันก็เลยบอก บอก บอกลุงน่ะจ้ะ บอกว่าเธอต้องการหยังเธอก็บอก ฉันต้องการหยังฉันสิบอก บ่แม่นว่ามาหน้างอใส่กันแล้วก็บ่เว้าอิหยังซี้นะ เราก็บ่เข้าใจ เราก็บ่ชอบนำแหละนะจ้ะ บัดนี้ก็ ก็เลยได้เว้าว่า <coughs> อ่า ฉันเป็นคนที่ ฉันเป็นคนที่ประมาณว่ามีดีในตัวเองประมาณนี้น่ะจ้ะ บ่ บ่ได้ง้อเขาดอกจ้ะ <laughs> ก็บ่ได้ง้อลุง ก็คือเว้า เว้าตามจริงน่ะจ้ะ ว่าก็คือถ้าฉันบ่มีความสุขที่สิอยู่ ฉันก็บ่อยู่ ฉันบ่ได้อายที่จะกลับเมืองไทย เพราะว่าฉันมีบ้าน มีลูก มีเงินเดือน ก็คือสามารถมีชีวิตไปต่อได้น่ะจ้ะ ก็คือถ้า ถ้า ถ้าบ่รักฉันก็บอกมา คือ ก็คือถ้ารักก็มาคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน Kru Jai ก็เว้าในรายละเอียดเนาะ อันนี้ก็เออก็ปรับความเข้าใจกันก็ในในเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็คือกันนะจ้ะ อ่าผลสุดท้ายก็เฮ็ดงานบ่ได้จ้ะก็ได้ไปเฮ็ดอยู่มื้อหนึ่ง เลาก็ต้องขับรถไปส่งเราเฮ็ดงานสองชั่วโมงเลาไปส่งสองชั่วโมงจั่งซี้มันก็บ่คุ้มนะจ้ะเราก็มามาคุยกันมาปรับปรับกันใหม่จ้ะ แล้วก็ <coughs> เราก็มาเว้ากันเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเว้าในตอนต่อไปนะจ๊ะว่าพอพอเราบ่ได้เฮ็ดงานเราบ่มีรายได้ อ่าเขาให้เงินมามันเป็นเงินมันเป็นเงินที่ว่า มันเป็นเงินเขานะจ๊ะมันบ่แม่นเงินเราพี่น้องเข้าใจบ่มันบ่มันบ่แม่นของเราแหมจ้ะ ถึงแม้ว่าเพิ่นจะบอกว่าอ่าให้ใช้หยังก็ใช้ แต่มันก็มันก็มีความเกรงใจเพราะว่าเราเป็นคนทำงานเนาะเราเป็นคนทำงานเราเรารู้ว่ากว่าจะได้เงินมาน่ะมันลำบาก เราก็เกรงใจเขาเราก็บ่แม่นว่าใช้เฟ้อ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 นะจ๊ะก็แค่ซื้ออาหารอิหยังที่เราอยากกินเราก็ซื้อจั่งซี้นะ แล้วก็เพิ่นเป็นคนกินเจแล้วก็ Kru Jai ก็กินทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าก็บ่ค่อยอยากกินเนื้อกินหยังเท่าใดดอกเพราะว่า Kru Jai เป็นซีสต์ ก็คือจะหลีกเลี่ยงอยู่มันก็บ่ค่อยเปลืองนะจ๊ะบ่ค่อยเปลืองก็แค่ผลไม้นิดหน่อย อย่างนม Kru Jai ก็จะกินนมอ่านมถั่วอิหยังจั่งซี้นะ ก็คือจะมันมันก็บ่ค่อยเปลืองนะจ๊ะก็คือไปชอปปิงอาทิตย์ละครั้ง ถ้า อ่า ชอปปิงอาหารอาทิตย์ละครั้งจ้ะ แล้วก็พาแม่ไปชอปปิงอาทิตย์ละสองครั้ง ก็คือต้องพาแม่ออกไปข้างนอกอะจ้ะ ก็คือให้แม่เพิ่นได้ได้เห็นได้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ผู้เฒ่าน่ะจ้ะก็คือต้องต้องได้ออกไปนะจ๊ะ อันนั้นก็คือ อ่าเพิ่นจะมีคนคนพาไปจ้ะเพิ่นจะมีคนมาพาแม่ไปอีกต่างหากจ้ะ คนที่พาแม่ไปน่ะก็คือเพิ่นเพิ่นรับเงินจากรัฐบาลนะจ๊ะ อ่าเราก็พาไปอีกต่างหากจ้ะ นั่นแหละก็คือเพิ่นเพิ่นก็ ถือถือว่าดีนะจ๊ะอยู่นี่ก็คือรัฐบาลก็ดูแลประชาชนของเขาเจ้าดีนะ บัดนี้ จ้ะพี่น้องจ๋านั่นแหละมันมันเรามาอยู่เราก็ต้องปรับตัวนะจ๊ะในเมื่อเราเลือกแล้วเราเลือกแล้วเราตัดสินใจแล้วบ้านเราเอิ้นอิหยังก่ะ เอิ้นขาเขินดินเนาะเอิ้นขาเขินดินจ้ะแต่ว่าถามว่ากลัวบ่ บ่กลัวจ้ะบ่กลัว ก็คือถ้า ถ้าบ่ปรับตัว ในเมื่อเราเราก็บอกว่าเราจะปรับตัวเนาะ อ่าแล้วก็เพิ่นก็ต้องปรับตัวนำจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยแต่งงานบ่เคยอยู่นำผู้ใดนะจ๊ะ มันก็เป็นเป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควรนะจ๊ะในการที่จะรับรับคนคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในชีวิตนะจ๊ะแล้วก็ต้อง support เราทุกอย่างนะจ๊ะ ก็อันนี้ก็คือ Kru Jai ก็เข้าใจเพิ่นอยู่นะจ๊ะก็คือพอได้พูดคุยกันแล้วก็โอเคเข้าใจกัน พอเข้าใจกันแล้วก็ อันดับต่อไปก็คือตอนแรกว่าสิเฮ็ดงานนะจ๊ะว่าสิเฮ็ดงานพอพอเฮ็ดงานบ่ได้ Kru Jai ก็ก้าวไปอีก step หนึ่งก็คือในการขั้นตอนการพูดคุยว่า ขอให้เขา support เราโดยที่ต่างหากจ้ะพี่น้องมาต่อกัน ก็คือขอให้ support เรานะจ๊ะขอให้ support เราต่างต่างหากจากจากอ่าเงินในการ์ดที่ว่าซื้ออาหารนะจ๊ะอันนั้นก็คือ Kru Jai ก็ก้าวขั้นต่อไปก็คือขอ ขอว่าให้เราต่างหากเงินเงินเงินที่ให้ต่างหากนี่ก็คืออ่าเราจะบ่ถามนะว่าเราสิซื้อหยังเราจะบ่บอก อันนี้ก็คือตัวนี้นะจ๊ะก็คือขอต่างหากก็มาฟังในตอนต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋าว่าว่า Kru Jai แก้ปัญหาจั่งใดแล้วก็มีขั้นตอนการพูดคุยอิหยังเพื่อจะเป็นประโยชน์กับสะใภ้ใหม่จ้ะที่เราย้ายมาใหม่ที่เราย้ายย้ายประเทศมาใหม่ เป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะที่ว่าทุกคนจะ happy โดยบ่ต้องปรับตัวแต่อาจจะมีที่ว่า ที่ว่า happy แค่ แค่บ่ต้องเฮ็ดหยังใช้เงินเขาอิหยังซี้อาจจะมีจ้ะแต่ว่าบ่แม่น Kru Jai จ้ะ Kru Jai บ่ชอบ Kru Jai บ่ชอบตรงนี้ ก็คือพอพอเว้าพูดคุยกันในในรายละเอียดก็เพิ่นรับได้เพิ่นรับได้ก็โอเคจ้ะเพิ่นรับได้ก็โอเคเราก็ไปต่อจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวอ่าคลิปหน้านะจ๊ะเดี๋ยวมันสิยาวไปเนาะคลิปหน้าเราก็ Kru Jai ก็สิมาเว้าให้ฟังว่า ขั้นตอนการเว้าน่ะ Kru Jai เว้าจั่งใดเพิ่นจั่งเพิ่นจั่งยอมจ้ะเพิ่นจั่งยอมเนาะเพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องการเงินกับกับฝรั่งนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอยู่พอสมควรจ้ะเพื่อนๆจ๋า Kru Jai ขอฝากคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆมาฟังชีวิต Kru Jai หลังจากย้ายมาแล้วเราเปลี่ยนชีวิตจากจากที่เรามีทุกอย่างน่ะจ้ะเรามีทุกอย่างเราเราเต็มที่ทุกอย่างบ้านเราแล้วเรามาอยู่นี่เราเป็นคนอาศัยเราเริ่มจากศูนย์จ้ะเริ่มจากศูนย์เลยจ้ะก็บ่ถึงกับว่าติดลบนะจ๊ะก็คือว่าเริ่มจากศูนย์จ้ะเพื่อนๆจ๋าเรามาพ้อกันในคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆบ๊ายบาย